สวัสดีจ้า มื้อนี้เจี๊ยบสิพามาเฮ็ดยำเห็ดเข็มทองใส่ไส้กรอกเยอรมันจ้า วัตถุดิบเนาะจ้าเนาะ ก็มีกระเทียมดองจ้า มะนาวจ้า หอมหัวใหญ่เนาะจ้าเนาะ มะเขือเทศจ้า แล้วก็พริกจ้า ขึ้นฉ่ายจ้า เห็ดเข็มทองจ้า สามแพ็ค แล้วก็ไส้กรอกเยอรมันจ้า แล้วก็เครื่องปรุงก็น้ำปลา ผงชูรส น้ำตาลไปเนาะจ้าเนาะ โอเคจ้า เดี๋ยวเจี๊ยบเตรียมก่อนเด้อจ้า โอเคจ้า เพื่อนๆ เจี๊ยบก็ได้เตรียมไว้เบิดแล้วเด้อจ้าเด้อ บัดนี้ก็สิมาเฮ็ดจ้า เจี๊ยบก็ได้โขลกพริกไว้แล้วจ้า ใส่ภาชนะไว้แล้ว ก่อนอื่นเนาะจ้าเนาะ เจี๊ยบก็สิใส่น้ำตาลจ้า น้ำตาลกับไอ้น้ำร้อนนะจ้า เจี๊ยบผสมใส่กันว่าหั่น ผสมลงไปจ้า ตามด้วยไส้กรอกนะจ้าเนาะ เจี๊ยบได้ลวกไว้แล้วจ้า ตามด้วยหอมจ้า มะเขือเทศจ้า กระเทียมดองสับจ้า น้ำมะนาวจ้า คนให้เข้ากันเลยจ้าเพื่อนๆ ใส่หอมขึ้นฉ่ายลงไปจ้า ซอยไว้เรียบร้อยแล้ว ลงไปเลย เติมน้ำปลาจ้า 3 ช้อนนะจ้า หนึ่ง สอง สาม คลุกให้เข้ากันเลยจ้าเพื่อนๆ คลุกให้เข้ากันจ้า ใส่เห็ดเข็มทองจ้า ลวกไว้เรียบร้อยแล้วจ้า หลังจากนี้ก็คลุกให้เข้ากันเลยจ้า คลุกให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วก็ชิมก่อนเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวเฮาไปกินกันเลยเนาะจ้าเนาะ ไปกันเลยจ้า จ้าเพื่อนๆ เจี๊ยบสิกินยำละจ้า กินข้าวกับลูกจ้า เอ้า คนน้อยแหม เบิ่ง เอวว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> เจี๊ยบกินข้าวกันเด้อจ้า มามาเพื่อนๆ สวัสดีจ้า มาจ้า มากินข้าว เจี๊ยบเฮ็ดยำแล้วแล้ว มื้อนี้นั่งกินแบบนี้จ้า กับลูก ลูกชายบ่เห็นดอกจ้าบ่ค่อยอยากออกกล้องเพราะปานใด ก็มียำเห็ดเข็มจ้า กับผักมาม่ามาม่าแยก ถ้าเทื่ออัน อยากกินแยกจ้ายับมาอีกก็ได้เจมยับมาทางนี้ เจนนิเฟอร์กินไก่มาลูก
Big.
Big, too big.
Yeah. Yes.
Small เด้อเอา
Oh.
เอาเปิดนั่นไหมลูก เอากินกินกินเอาขาไก่จักขาเปิดก็บ่ต้องเปิดเสียงนะ มื้อนี้ก็เฮ็ดงานจ้าเพิ่งเลิกงานมา มื้ออื่นก็หยุดแล้วเดี๋ยวได้เข้าไปหาหมู่จ้า เข้าไปหาเพื่อนๆเนาะจ้าเนาะอย่าเพิ่งหนีจากเด้อเฮ็ดงานหนักอันกลับมาก็เอาลูกเฮ็ดกับข้าวอยู่จั่งซี้ล่ะจ้า มื้ออื่นหยุดจั่งสิเข้าไปหาหมู่จ้า มื้อแลงคันลูกหลับก็สิเข้าไปหาหมู่จ้า <laughs> เจนนิเฟอร์ข้าวเหนียวไหม
No,
เนาะ เอาไก่ไปอีหลากัน ยำแบบ
Two. Oh, no more daddy.
For you.
Cheers.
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 เผ็ดเค็มเผ็ดอยู่ มื้อนี้เจมส์กินหยังกับเขา
เจมกินไก่กับข้าวเหนียว
น้องกินหยัง
กินทูน่า
เลิกงานมาฮอดบ้านเจี๊ยบก็มาเฮ็ดกับข้าวจ้า แล้วก็มานั่งกินกับลูก นี่ล่ะ บางมื้อก็กินผู้เดียว มื้อนี้หิวกินพร้อมกันนะจ้า อุ๊ย เหี้ย เว้ย อร่อยไหมลูก แซ่บบ่ กินไก่เข้าไปได้ไหมเรา
Rice?
Yeah.
Yeah.
Rice.
ไก่ เอาไว้
Okay.
No, so perfect.
Yeah.
One more chicken. Mommy put chicken for you. เจมอันเอาอันนั้นแม่นะนะ
เอาละ
ขามกวนไหมใส่ถ้วยหน่อยไหมแม่กินกับข้าวเหนียวนะมันจะมีแห้ง Wait, wait, mommy do for you now.
Thank you.
You're welcome.
Thank you. ข้ามกวนจ้ะ Need water. Wait, wait, พี่เจมเอา water ให้ลูก
Baby, oh baby. Oh baby. Oh, wait.
Water.
Two.
จุ่ม ซิมหมกพริกเบิ่งดูนะหวานบ่ <laughs> ใส่หัวเลยจ้ะ
Bite.
มันกัดบ่เข้าเช่นตะลุกเช่นอันนาตะวัน
Yeah, good girl. Mm. Mm.
เพื่อนๆจ๋า Jeab ขอลาไปก่อนนะจ้าเด้อ เดี๋ยวมันสิยาวโพด กินข้าวกับลูกก่อนจ้ะ มื้อนี้ก็กินส่ำนี้ล่ะจ้า ยำเห็ดเข็ม ลวกมาม่า ผักกะกะหล่ำกับหน่อไม้จ้ะ บักขามเชื่อมจ้ะ กับข้าวเหนียว <laughs> ลูกสาวกับลูกชายก็กินนำนี่ล่ะจ้ะ ลาไปก่อนนะจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อจ้าเด้อ บ๊ายบาย